สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ในช่วงของไพ่เล่าเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะอ้อก็ตั้งใจนะคะ อยากจะให้มีคอนเทนต์นะคะ ลงในส่วนของไพ่เล่าเรื่องนะคะสองคลิปนะคะ ตั้งใจเอาไว้แบบนี้นะคะ ซึ่งอะไรหลาย ๆ อย่างก็เวลานะคะในการทำงานก็จะดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ทุกคนเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสาร สิ่งที่ไพ่อยากจะเล่าเรื่องนะคะ เป็นพลังงานอย่างไรนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับพวกคุณนะคะ อืม ก็ขอบคุณนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้นะคะ Merry Christmas นะคะ เป็นวันคริสต์มาสนะอืม แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ขอส่งกำลังใจให้กับ ทหารแนวหน้านะคะ ทุกๆหน่วยรบนะคะ ของไทยนะคะที่ทำหน้าที่ในการรักษาอธิปไตยเป็นอย่างดีเยี่ยมนะคะ ขอส่งกำลังใจให้ผ่านตรงนี้นะคะเนาะขอให้ ทหารทุกท่านนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะไม่ให้มีการสูญเสียทุกๆรูปแบบเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ขอให้ อ่าเป็น เป็นกองกำลังเนาะเพื่อประเทศนะคะที่แข็งแกร่งมากๆนะคะนะคะ ขอส่งกำลังใจให้นะคะเนาะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระสยามเทวาธิราชนะคะ รวมไปถึง บุพรกษัตริย์ไทยทุกๆพระองค์นะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองเนาะนะคะ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็รักษาอธิปไตยของบ้านเรานะคะ ให้ดีเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะ ที่ทำอยู่ตอนตอนนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ว้าว The Hierophant นะคะ อืม เก้าไม้เท้า ลดอยู่นะทุกคนวันนี้วันคริสต์มาสนะคะ มันก็เป็นวันที่แบบ แจ่มๆอยู่เหมือนกันนะคะ อ่า The High Priestess นะคะ พลังงานของคุณดีมาก เปลี่ยนแปลงจากความขุ่นมัวนะคะ รู้สึกมึนงง สับสน เศร้าง่าย จิตใจอ่อนไหวง่ายนะคะ อาจจะวิตกกังวลในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา เพราะว่าชีวิตของพวกคุณมันติดขัดนะคะ มันแบบว่ามันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะค่ะนะคะ แต่อืมแล้วก็การเงินก็อยู่ในพลังงานแบบพอมีพอกินอะไม่ถึงขั้นจะเหลือเก็บเลยนะคะ ไม่เหลือนะคะ อืม คุณก็ผ่านอะไรมาเยอะนะคะ ตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่น่าเบื่อนะคะ น่าเบื่อมากๆ น่าเบื่อตรงที่ว่าคุณอาจจะมีความฝัน คุณอาจจะมีแรงบันดาลใจ อยากจะทำนู่นทำนี่ แต่บางอย่างมันจะไม่ต้องใช้เงิน แล้วเราไม่มีเงินที่จะจะไปต่อทุนให้กับตัวเองอะค่ะ หรือการใช้ชีวิตก็ได้ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคุณจะรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากการนั่งอยู่เฉยๆ หมายถึงว่าอยู่ใน แอเรีย เดิมๆ โซนเดิมๆ ไปไกลมากกว่านั้นไม่ได้ เพราะว่า อ่า การเงินมันไม่ได้มีเยอะมากพอที่จะทำให้แบบเราไปเที่ยวต่างประเทศได้ หรือไปเที่ยวในพื้นที่ที่มันไกลๆได้อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณมันจำเจนะคะ น่าเบื่อนะคะ อยู่กับอะไรเดิมๆมากนะคะ แล้วมันก็เป็นลักษณะเหมือนมีเรื่องที่น่ารำคาญใจเกิดขึ้น ความน่ารำคาญใจอะค่ะ ก็คือว่า มันก็คงเหมือนคล้ายๆหลายๆ อี พี ที่มันตามมาคือเป็นลักษณะของบุคคลน่ะ บุคคลที่คอยแกล้งคุณนะคะ แต่มันไม่ได้เป็นการแกล้งคุณต่อหน้านะคะ แกล้งคุณลับหลังนะคะ อ่า ก็เป็นความรู้สึกที่ตัวพวกเขาอะค่ะ ไม่ได้รู้สึกสำนึกผิด ไม่ได้รู้สึกว่าในสิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง และควรจะหยุดเดี๋ยวนี้อะนะคะ เขาคิดไม่ได้นะคะ นะคะ เขาไม่สามารถที่จะเอาชนะความคิดแห่งความอิจฉาริษยาได้เลยนะคะ เขาปล่อยให้ความอิจฉาริษยาครอบงำในจิตใจเขา แล้วนำพามาสู่การตัดสินใจในการทำร้ายคุณนะคะ กลั่นแกล้งคุณทุกๆวิถีทางนะคะ เพื่อให้คุณแย่นะคะ อืม เพราะคำว่าอิจฉาเท่านั้นจริงๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ อืม นะคะ ก็คนคนนี้นะคะ ก็ไม่ ก็ไม่ใช่คนที่แข็งแรงอะนะคะ หมายถึงว่าจิตใจของเขาค่อนข้างอ่อนไหว และเป็นคนที่มีปมอยู่ในใจตั้งแต่เด็ก อาจจะเป็นคนที่ขาดความอบอุ่น ขาดความรักนะคะ เหมือน เหมือนมันเป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเองว่าเขา ไม่มีใครรักเขา ไม่มีใครสนใจเขาอะค่ะ อันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาคิดขึ้นมาเอง แล้วมันก็กลายเป็นปม พอปมนั้นมันเกิดขึ้นในหัวใจเขา เขาก็กลายเป็นโรคซึมเศร้านะคะ เป็นโรคทางจิตใจอะค่ะ เกิดขึ้นป่วยทางใจเกิดขึ้นนะคะ โทษใครไม่ได้นะ มันก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ ที่ ที่สร้างความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา สร้างความรู้สึกของความขาดแคลนขึ้นมานะคะ อืม นะคะ มันก็เลยนำพามาสู่จุดของการทำร้ายคุณเพียงเพราะอิจฉาที่คุณอาจจะเป็นคนที่ถูกรักก็ได้นะคะ แต่ทีนี้พลังงานนะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ เป็นวันที่ดีนะคะ ถึงอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับศาสนาพุทธเรา แต่อ้อมมองว่าบรรยากาศรอบๆเมืองเนาะ <laughs> นะคะ ไปตรงไหนเราก็จะเห็นไฟประดับประดาสวยนะคะ มันก็ สร้างความรู้สึกดีๆขึ้นมาได้เหมือนกัน แม้ว่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธนะคะ อ่า ทีนี้ในตอนนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาชัดเจนมาก คุณตรงนี้เป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงกลางดวงชะตาคุณเลย และปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ ปกปักรักษาคุณนะคะ เหมือนพลังงานเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะค่ะ รวมไปถึงบารมีกุศลของคุณนะคะ มาเต็มแล้ว ตอนนี้กำลังเต็มแล้ว คือเมื่อก่อนอะมันอาจจะครึ่งครึ่งกลางๆ พอครึ่งครึ่งกลางๆปุ๊บ เวลามีพลังงานสิ่งลี้ลับลี้ลับอะไรมากระทบแล้ว แล้ว จิตคุณไม่แข็งพออะค่ะ ที่จะผ่านมันไปได้อะค่ะ มันก็เกี่ยวกับตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ตอนนี้บารมีของคุณ แข็งแกร่งมาก ว่าบารมีของคุณมาเต็มแล้ว เต็มมากพอที่จะทำให้ใครบางคนรู้สึกว่า เหนื่อยล้าแล้วอะค่ะ กับการตามล่าคุณ เหนื่อยล้าแล้วกับการทำร้ายคุณนะคะ ทุกอย่างนะคะ หาสรรหาวิธีการทุกอย่างที่จะทำร้ายคุณ ทำอะไรไม่ได้นะตอนนี้นะคะ สิ่งที่อ้อสัมผัสได้ คุณดูมีออร่าออกมาแล้ว คุณดูไม่เศร้า คุณดูปล่อยวาง คุณดู คุณดูนิ่งเฉยได้ดีขึ้น คำว่านิ่งเฉยคือ ก้าวผ่านความวิตกกังวลได้อะนะคะ เราก็เหมือนอยู่กับปัจจุบันมีสติสัมปชัญญะดีขึ้นนะคะ นะ ทีนี้ในตอนนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกกับคุณว่าสิ่งที่มันเป็นบททดสอบด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งมันก็มาจากมนุษย์ที่นิสัยไม่ดีนะคะ ด้วยส่วนหนึ่ง แต่เขาก็ได้ผ่านการสอนคุณอย่างแยบยลด้วยเหตุการณ์พวกนี้ นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เขาฝึกเตรียมตัวคุณนะคะ เพื่อที่จะผลักดันคุณขึ้นสู่บนบัลลังก์นะคะ ที่จะต้องใช้บารมีในทางโลกและบารมีในทางธรรมด้วยนะคะ เป็นของคู่กันเลยกับบัลลังก์ตำแหน่งนี้นะคะ อืม แล้วคุณคือคนที่ถูกเลือกนะคะ คุณคือคนที่ถูกเลือก ถูกเลือกไปรับตำแหน่งงานที่สูงขึ้น อาจจะเป็นระดับภูมิภาคนะคะ ในสายงานต่างประเทศก็ได้นะคะ นะ ชีวิตของคุณกำลังรอดพ้น หลุดพ้น จากเหตุอันตราย จากสิ่งที่มันขมุกขมัวนะคะ ที่มันปิดกั้นคุณทุกอย่างเลยอะค่ะ นะคะ กำลังดับสิ้นแล้ว สูญสิ้นแล้วนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้นะ อืม ครูมองว่ามันเป็นช่วงเวลาที่คุณ คุณอยู่กับการ healing ตัวเอง การฟื้นฟู recovery ตัวเองขึ้นมา แล้วคุณกำลังจะได้รับโอกาสทางการเงินจำนวนมากที่มันจะไหลเข้ามาหาคุณนะคะ ก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องการเงินแน่นอนนะคะ ติดขัดเหมือนที่พูดขึ้นมาตอนต้นคลิปเนาะนะคะ ไม่พอใช้แล้วคุณก็ได้แต่อยู่กับตัวเองอะนะคะ ไม่ออกไปเจอเพื่อน ไม่ได้ไปเจอใคร เพราะไม่อยากใช้เงินนะคะ อืมคุณก็ใช้เวลาตรงนั้นแหละนะคะ ในการฟื้นฟูเยียวยาหัวใจเยียวยา สภาพการเงินของคุณอาจจะเปลี่ยนแผนในการทำงานเร่งมากขึ้นสปีดมากขึ้นหรือว่าอาจจะแบบ ไม่เอาจิตไปกังวลกับตรงนั้นมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะซึ่งจักรวาลกำลังจะโปรยเงินมาให้กับคุณนะคะเนี่ยมีเงินจำนวนมากนะคะโอกาสนะคะโอกาสแห่งการเงินจะเข้ามาหาคุณนะคะ หลังจากที่คุณจบเรื่องอะไรรู้ไหมหลายๆคนเนี่ยไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะกลัวว่าลูกค้าจะแบบ กลัวไงนะคะหาว่างมงายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่า เราเปิดไพ่มาแบบไหนเราก็ต้องพูดตามหน้าไพ่นะคะเพราะฉะนั้นเกี่ยวข้องอีกแล้วนะคะในเรื่องของไสยศาสตร์นะคะ อืมเหมือนมันเหมือนมีแม่มดตามล่าคุณอะนะคะ อืมเขาน่าจะทำอะไรที่มันแบบ จะเอาทุกทางเลยที่จะพังคุณให้ได้เนี่ย แต่สิ่งสิ่งนี้ นะคะเมื่อพ้นจากเรื่องนี้ไปอะ ชีวิตปาฏิหาริย์ของคุณจะเกิดขึ้นเลยนะ แล้วคุณจะได้รับอะค่ะคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณเคยร้องขอ คุณจะได้รับในสิ่งที่มันใช่สำหรับคุณอะ สิ่งที่คุณควรจะทำนะคะสวดมนต์นะทุกคนสวดบทไหนนะคะบทพระปริตรไหมนะคะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะคะ อ่ามันจะสวดยาวนิดนึงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีอะค่ะนะคะอ่ะแต่ดีมากเลยเป็นการแบบล้างกรรมนะคะล้างวิบากกรรมเสริมสร้างบารมีให้ตัวเองนะคะ อ่ะไม่รู้ว่าออกเสียงถูกไหม อ่ะพระปริตรนะคะบทสวดพระปริตรอะค่ะลองลองไปค้นหาดูนะจะใช้เวลาสวดอยู่ประมาณสี่สิบนาทีคุณลองเปิดใน YouTube ด้วยนะคะแล้วคุณก็สวดตามคลิปนั้นได้เลยอะค่ะลองเลือกคลิปที่เขามีซับให้ด้วยนะคะจะง่ายมากพอคุณมีเสียงพระหรือคนที่นำสวดเสียงเพราะๆค่ะคุณสวดตามเขาแล้วคุณจะเพลินอะสี่สิบนาทีนั้นแป๊บเดียวเองนะคะทุกคนนะแต่บทนี้ดีมากนะคะได้ทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการปัดเป่าในเรื่องของไสยศาสตร์การสร้างเมตตามหานิยมนะคะผู้คนรักนะคะความแคล้วคลาดปลอดภัยการหลุดพ้นวิบากกรรมต่างๆสร้างบารมีไปด้วยคือจบในบทพระปริตรนะคะลองไปเสิร์ชหาดูนะคะอืม แล้วจะช่วยจะช่วยคุณได้ดีมากๆเลยนะคะ ในตรงนี้ครูมองว่า มัน ไม่มีอะไรจะขวางคุณได้แล้วแหละนะคะต่อให้เขาจะเอาไสยศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่มนต์ดำมนต์แดงมาทำร้ายคุณ ต้านคุณไม่ได้แล้วบารมีของคุณมาเต็มแล้วนะคะ คุณ อาจจะสวดมนต์เหมือนที่อ้อบอกอะค่ะ นะคะแก้ไข แก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เนี่ยอะไรที่มัน อยู่ใกล้คุณแฝงคุณมันก็ค่อยๆอ่อนกำลังไป ถ้าใครโดนเรื่องพวกนี้นะ แต่ถ้าคุณโดนเรื่องที่มองที่มองเห็นทั่วๆไปนี่แหละ อ่ะแบบจะเป็นการใส่ร้าย การกลั่นแกล้ง การโยนความผิดอะไรต่างๆ สุดท้ายเขาจะเสียเครดิตเองนะคะ อืม เขาก็จะอยู่ อยู่ยากอยู่ไม่ได้นะคะ อืม พลังงานจะเป็นเช่นนี้ นะคะ ก็ดูในตรงนี้ขึ้นมาแล้วโอกาสทางการเงินจะมาเยอะมากเลยนะคะ ความรูปงามมีสง่าราศีนะคะ ว้าวดีมากเลย การเดินทางปลอดภัยนะคะ รถคุณก็อาจจะมีแม่ย่านางอยู่นะนะคะ อืม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองไม่ให้สิ่งร้ายๆเข้ามากล้ำกลายคุณนะคะ แล้วก็สิ่งไม่ดีก็จะถูกผลักออกไปนะคะ โดยฉับพลันเหมือนกัน แล้วชีวิตของคุณก็จะเข้าสู่โหมดของการเริ่มต้นใหม่ที่มันอาจจะไปเกี่ยวข้องกับการทำอะไรที่มันใหญ่ขึ้น โตขึ้น ภารกิจหน้าที่สำคัญมากขึ้น ก็เกี่ยวข้องนะนะคะ แต่ว่าภาพรวมอะนะคะ บอกได้เลยว่าชีวิตของคุณต่อจากนี้ นะคะ มันเป็นพลังงานของความอุดมสมบูรณ์ มันเป็นการตื่นขึ้นมานะคะ รับรู้ข่าวสาร ตื่นขึ้นมานะคะ รับข่าวดีนะคะ มันเป็นสิ่งที่คุณรอครั้งแล้วครั้งเล่านะนะคะ แล้วมันก็อาจจะมาล่าช้ามากตามความคิดของคุณน่ะนะคะ แต่ของดีนะคะ มาช้าก็ไม่เป็นไรหรอก แต่มาชัวร์ไง มาแล้วยั่งยืนกับเราด้วยนะคะ ก็จะมีเข้ามานะคะเนาะ ครูอ้อมมองว่าจะมีคนเอาเงินทอง เอาความสำเร็จ เอาความสุขนะคะ มาให้กับคุณน่ะนะคะ จังหวะที่ดีนะ เหมือนถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะคะ ในเรื่องของเวลาที่ใช่และเหมาะสมนะคะ ถูกกำหนดเอาไว้เนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะได้รับต่อจากนี้ การเติบโตทางหน้าที่การงาน ฐานะความเป็นอยู่เยอะขึ้น ดีขึ้น มีความเข้มแข็งรู้ทันคนมากขึ้นว่ามาไม้นี้แบบมาแบบนี้แนวนี้มันจะต้องเป็นเช่นนี้ คุณจะสามารถรับมือได้ทั้งสิ่งที่มองเห็นและก็สิ่งที่มองไม่เห็น เพราะคุณมีประสบการณ์ในชีวิตมาอย่างโชคโชนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการก้าวขึ้นสู่บนบัลลังก์โอกาสแห่งการทำงาน หน้าที่สำคัญสำคัญที่คุณถูกเลือกเอาไว้นะคะ คุณจะทำหน้าที่ตรงนั้นได้ดี โดยที่จะไม่มีใครมาแทรกแซงคุณได้อีกต่อไป เพราะคุณรู้อะ คุณรู้วิธีการในการรับมือ คุณรู้ทันหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะสาปแช่งคุณ ใครจะว่าคุณ ใครอยากจะลองดีลองของกับคุณนะนะคะ ก็ลองไปเลยค่ะนะคะ เอาชนะคุณไม่ได้นะคะ สุดท้ายสิ่งพวกนั้นก็วนย้อนคืนตีตีคืนกลับไปหาพวกเขาเองนะคะ สวรรค์สรรสร้าง สร้างคุณมานะคะ สร้างคุณมาเพื่อภารกิจสำคัญสำคัญ เพราะฉะนั้นเขาปกป้องคุณ เขาคุ้มครองดูแลคุณนะคะ ดีมากเลยนะ หลายๆคนนับถือพระพิฆเนศนะคะ กราบขอพรท่านได้เลย ท่านเป็นเทพแห่งความโชคดี เทพแห่งความร่ำรวย นะคะ เทพแห่งความสำเร็จนะคะ อืม การหมดทุกข์หมดโศกนะคะ พ้นมลทิน การถูกกล่าวหา การถูกใส่ร้าย การโดนทำร้ายด้วยสิ่งที่มองไม่เห็นก็ได้ มันเป็นการชำระล้างสิ่งที่มันไม่ดีออกไปเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ นะ ความร่มเงา ความร่มเย็นนะคะ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณงามความดีของคุณนี่แหละค่ะ รักษาคุณไว้ เดี๋ยวคุณจะได้รับของสำคัญสำคัญนะคะ อาจจะเป็นของมรดกตกทอด เช่น เป็นแหวนนะคะ มีผู้ชายเอามาให้ก็ได้นะคะ หรือว่าคุณเป็นผู้ชายนะ คุณก็อาจจะได้ของของเนี้ยนะคะ คุณอาจจะไปมอบให้คนที่คุณรักก็ได้นะคะ นะ มันเป็นของเนี่ย มันเป็นรูปหีบสมบัตินะคะ ในเนี้ย เป็นหีบสมบัติแล้วคนคนนี้ก็ยื่นมรดกตกทอดให้ นั่นหมายว่าน่าจะตกรุ่นมานานแล้วรอมอบให้คนสำคัญน่ะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่มอบให้ หรือคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ได้รับก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเนาะ คุณจะได้รับสิ่งสิ่งนี้จากคนที่รูปงามนะคะ ดวงชะตาจะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองมากนะ ต่อจากนี้นะ ไปถือว่าเป็นของขวัญในวันคริสต์มาสเนาะนะคะ ที่เหมือนมีไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงกลางของดวงชะตามาช่วยแนะนำนะคะอ่ะให้คุณรู้ว่าสิ่งที่คุณต่อสู้มา มันมีอะไร มันมีช่วงเวลาที่กำหนดไว้แล้วว่าทุกอย่างจะสิ้นสุดนะคะ เนาะ แล้วก็ต่อจากนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ วางเส้นทางแผนการสำหรับการก้าวขึ้นสู่บนบัลลังก์ให้คุณเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับแผนการเดินทางครั้งใหม่ในชีวิตจากพระเจ้านะคะ ทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่ควรจะเป็นที่เหมาะสม ไม่หลงทิศหลงทาง ไม่คลำทาง ไม่เจอคนหลอกลวง ต่อจากนี้ทุกอย่างจะถูกดึงดูดด้วยการถูกเมตตาอุปถัมภ์ การถูกรัก การถูกให้เกียรติเป็นอย่างดีนะคะ คนไหนที่ศีลไม่เสมอกันกับคุณ ไม่ถึงกันกับคุณ จะเข้าถึงคุณไม่ได้นะคะ คุณถูกปกป้องคุ้มครองอย่างดีนะ ใครมาไม่ดีเนี่ยถูกสกัดเอาไว้หมดเลยนะคะอ่าเป็นพลังงานที่ชัดเจนมากนะคะ กับการรอดพ้นจากภัยอันตรายทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวคุณเตรียมตัวได้รับความโชคดีนะ นะคะ คุณจะโชคดีมากกับสิ่งที่ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาเตรียมไว้ให้กับคุณหมดแล้วอะค่ะนะคะ การเริ่มต้นใหม่ การเดินทาง ตามแบบแผนใหม่ๆที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดไว้ให้กับคุณ และการเดินทางนี้ จะนำพาไปสู่การแต่งงาน ความอุดมสมบูรณ์นะคะ การมีความสุขชีวิตใหม่ของคุณราวกับว่าคุณได้ตายแล้วเกิดใหม่จริงๆนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ เป็นการหลุดพ้นครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณนะคะ หลายๆคนก็อาจจะ เปลี่ยนชื่อใหม่ก็ได้นะ ได้ชื่อใหม่นะคะ หรือบางคนก็ มีความสุขขึ้นนะนะคะ เส้นทางชีวิตของคุณนะคะ ถูกจัดสรรด้วยพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรียบร้อยแล้ว คุณจะได้รับโอกาสนี้ เอ่อ มันจะเกิดขึ้นในระยะเวลาไหน มีเลขสองเกิดขึ้น สองสัปดาห์ถึงเจ็ดสัปดาห์ต่อจากนี้นะคะ ไม่นับเป็นเดือนนะ นับเป็นสัปดาห์นะคะ สองสัปดาห์นะคะ อืม สองสัปดาห์ถึงเจ็ดสัปดาห์ต่อจากนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะ ในชะตาชีวิตของคุณนะคะ ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้กำหนดเส้นทางไว้ให้คุณนะคะ เป็นเส้นทางที่คุณ คุณคือผู้ถูกเลือกกับภารกิจสำคัญ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับการอารักขาการปกป้องการดูแลจากพลังงานของเทพเทวาเหล่าเทวดาทั้งหลายด้วยนะคะ เจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะ พลังงานสิ่งที่มองไม่เห็นจะร่วมใจปกป้องคุณนะคะ อ่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณนะคะ เป็นยังไง โอ้โห มาแรงมากคริสต์มาสนี้ อะไรก็ต้านคุณไม่อยู่ ครูอ้อว่าวันนี้มันน่า มันน่า มันน่าจะเป็นวันที่แบบ ดับล้างเนาะ ดับล้างทุกอย่างอะนะคะ คุณลองสวดพระคาถา อ่า บทสวดพระปริตรดูนะคะ ทุกคนไปเสิร์ชดูได้นะคะ อ่ะ ไปเสิร์ชดูนะคะ บทนี้ดีมากนะคะ ช่วยให้หลุดพ้นทุกอย่างได้นะคะ โดยส่วนตัวอ้อชอบสวดบทนี้มากนะคะ อ่า สวดไม่ยากนะคะ แต่ยาว <laughs> สวดไม่ยาก แต่ใช้เวลานานนะคะ ประมาณ สี่สิบ นาทีได้ แต่ ดีกับชีวิตมากๆนะคะ ดี ลองเปิดหาใน YouTube เลยนะคะ จะได้มีเสียงนำสวดเพราะๆ เราก็จะได้สวดตามเขา ก็จะได้เพลินไปนะคะ นะ อืม ทุกอย่างจะดีนะคะ จะดี เพราะว่าดูพลังงานนะตรงนี้แล้ว อะไรก็ต้านทานคุณไม่อยู่แล้ว คุณคือผู้ที่ถูกเลือก กับหน้าที่สำคัญนะคะ คุณคือผู้ถูกเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเทพเทวดา จะปกป้องดูแลจนกว่าคุณจะขึ้นสู่บนบัลลังก์นะคะ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้หมู่มารทั้งหลายศัตรูทั้งหลายคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ คนที่เสแสร้งกับคุณน่ะนะคะ ทำอะไรคุณไม่ได้แล้วนะคะ นะกำลังบุญเขาตกแล้ว ถ้าสมมติเขาใช้เรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นทำร้ายคุณเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องดีเลยนะคะ การที่เขาไปยุ่งกับเรื่องไสยศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำพิธีเอง หรือคนที่เป็นผู้ว่าจ้าง หรือว่าคนที่มีส่วนร่วมในกระบวนการนี้เช่น ยุแย่ยุยงให้ใช้วิธีการนี้ในการทำลายคุณเนี่ย นะคะ ขอให้ได้ไปเกี่ยวข้องเนี่ยนะคะ คนพวกนั้นคนเหล่านั้นกำลังเขาได้ตัดกำลังแห่งบุญของเขาแล้ว นะคะ บุญเหมือนตัดกำลังบุญนะคะ ตัดความโชคดีของเขา ซึ่งในดวงชะตาของเขาอาจจะมีเรื่องดีๆรอเขาอยู่นะคะ โอกาสใหญ่ๆ แล้วอยู่ๆเขามาตัดกำลังบุญเขาออกไปอะ วาสนาเขาก็จะไม่ถึงสิ่งสิ่งนั้นที่เขารอคอยอยู่ นั่นแหละค่ะ มันคือความหายนะเลยนะคะ เพราะฉะนั้น หลายๆคนคิดมากกังวลโดนเรื่องนี้แล้วตกใจนะคะ ไม่เป็นไรทุกคนสวดมนต์แบบที่อ้อแนะนำนะคะ บทอำนาจแห่งพุทธคุณนี้ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วนะคะ สวดแล้วคุณก็จะใจเย็นขึ้นนะ สบายใจขึ้น มีความสุขขึ้นนะคะ แล้วพระคาถาที่แนะนำไปศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะ เพียงแต่ว่า อาจจะเหนื่อยหน่อยสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยสวดนะคะ แต่ก็ไปเรื่อยๆค่ะทุกคนไม่ต้องกดดันนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นการที่คุณทำแบบนี้ได้ คือคุณตัดจบปิดเกมทุกอย่างเลยนะนะคะ สิบดาบเนี่ย แล้วคุณเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยนะคะ ชีวิตของคุณกำลังดำเนินมาสู่ เส้นทางสำคัญนะคะ ในโอกาสสำ- สำคัญ คุณคือผู้ที่ถูกเลือกจากจักรวาลด้วยนะคะ นะ ที่เขาจะนำพาคุณขึ้นสู่บนบัลลังก์อันยิ่งใหญ่ ตำแหน่งสำคัญ สิ่งที่ควรจะควรจะได้รับนะคะ นะ ในเรื่องเงินด้วย อำนาจบารมี ความพร้อม ความพร้อมเพรียงสมบูรณ์ พูนสุขในเรื่องของอาหารการกินที่อยู่อาศัย การได้รับการปกป้องการดูแลนะคะ อืม ทุกอย่างจะเป็นพลังงานของความปลอดภัยหมดเลย สถานะในชีวิตของคุณจะเปลี่ยน เปลี่ยนไปจากธรรมดาก็จะขึ้นสู่ความยิ่งใหญ่ ที่จะมีคนเขารู้สึกว่าคนเคารพเกรงใจคุณมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือเรื่องราวของไพ่เล่าเรื่องนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณมากนะคะ ในการติดตามสนับสนุนกันอย่างต่อเนื่อง ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขนะคะ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ ให้ทุกคนได้เจอแต่เรื่องดีๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมามากแค่ไหนนะคะ อ้อเชื่อว่า พลังแห่งบุญน่ะจะนำพาให้คุณได้หลุดพ้นหมดเลย และที่สำคัญคุณคือคนที่ถูกเลือกจากจักรวาล นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ได้เดินบนโลกใบนี้อย่างโดดเดี่ยว คุณจะได้รับการปกป้องเป็นพิเศษอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นกับตรงนี้นะคะ อืม นะคะ ก่อนจะจากกันไปขออนุญาตนะคะ อ่า ขายของ <laughs> นะคะ โปรโมทนิดนึงนะคะ เป็นสีผึ้งนะคะ ตอนนี้วัตถุมงคลเครื่องรางหมดเกลี้ยงเลยนะคะ หมดเกลี้ยงเลยนะคะ เหลือสีผึ้ง Passion Love นะคะ สีผึ้งตัวนี้เป็นสีผึ้ง ที่ผ่านการปลูกเสกด้วยพุทธคุณขั้นสูง แปลว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก ไม่ใช่เป็นการใช้มนต์ดำอาถรรพ์ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าใช้แล้วนะคะ ของจะเข้าตัวตรงนี้ไม่มีนะคะ สีผึ้งตัวนี้สำหรับการเจรจาในเรื่องของความรัก ดึงดูดเนื้อคู่ ดึงดูดคนที่ใช่นะคะ หรือเสริมเสน่ห์ เสริมสร้างความมั่นใจ วิธีใช้ได้ ได้สีผึ้งไปวันแรกเลยให้เขียน สิ่งที่คุณอยากได้นะคะ ลงในกระดาษไว้ ลงในสมุดไว้ก็ได้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็เขียนไปเลยค่ะระบุสเปคที่ต้องการขอละเอียดละเอียดเลยนะคะอ่าหรือคนมีคู่นะ ถ้าแฟนเจ้าชู้ก็ขอให้แฟนหยุดเจ้าชู้นะคะให้แฟนกลับมารักเรามีความรับผิดชอบต่อครอบครัวไม่ทำให้เราร้องไห้ไม่ทำให้เราเสียใจ นะคะอืมหรือว่าถ้าแฟนไม่ช่วยทำงานนะคะ แฟนติดเกมอย่างเงี้ยก็ขอให้เขา แบ่งเบาภาระกับเรามากขึ้นก็ได้ให้คุณเขียนเอาไว้นะคะแล้วก่อนทาสีผึ้งคุณก็อธิษฐานจิตนึกถึงหน้าแฟนนึกถึงหน้าคนรักของคุณนะคะอธิษฐานเสร็จคุณก็ ทาสีผึ้งนะคะที่ริมฝีปากเนาะนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ สามารถ ทาซ้ำๆระหว่างวันได้โดยที่ไม่ต้องขอพรซ้ำนะคะขอพรนี่คือรอบเดียวรอบเช้าหรือครั้งแรกที่ที่ได้ทาของวันน่ะนะคะตัวนี้ใช้ได้ทุกเพศนะคะทุกเพศนะคะนะมีของพร้อมส่งนะคะใครสนใจทักได้เลยนะคะจาก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะนะของมีจำนวนจำกัดนะคะทุกคนนะคะขอบคุณมากนะคะในการติดตามสนับสนุนขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็ enjoy นะคะในวันคริสต์มาสนี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ